ตายซะเถอะไอ้เจ้านกเวน นี่แน่ จากนั้นใช้ท่า ส่งจี้ให้พี่ Beedrill มาเลยสองจี้แล้วก็ retreat ชื่อ ตีไปพร้อมกับดิจี้คุณ ไอ้น้องแมวไฟมันก็ใช้ได้แค่ท่าแรกนะเต่านายนะเป็นหมันแล้ว นี่แน่ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกม Pokemon TCG Pocket ทุกท่านนะฮะ โชว์ deck วันนี้เราพาน้อง Beedrill กลับมาอีกครั้งนะครับผม หลังจากที่เมื่อวานนะฮะเล่น Leafeon แล้วรู้สึกติดใจเนาะวันนี้ก็เลยเอาน้องมาเล่นอีกครั้งนะฮะ โดยเป็น deck ที่จับคู่กับ Beedrill นั่นเอง โดยที่เราจะมี Leafeon อี เอ็กซ์ สองใบนะครับผม แล้วก็มี Leafeon ธรรมดาหนึ่งใบเนาะเอาไว้สู้กับพวกนกเวนนะครับ แล้วก็มีนิมเฟียหนึ่งใบเอามาช่วยจั่ว แล้วก็ที่เหลือจะเป็น Beedrill สองเซตนะฮะ แล้วก็การ์ด support ทั่วๆไปเลย วิธีการเล่นนะฮะเราก็จะเอา Leafeon นี่แหละทำเกมช่วงแรกเนาะคอย ramp จี้ให้ Weedle ด้านหลังหรือว่า Leafeon ธรรมดาด้านหลังนะฮะ แล้วพอเราสามารถแปลงร่างเจ้า Beedrill ได้แล้วเราก็ retreat เอา Beedrill มาทำเกมต่อได้เลยนะฮะ ตี แปดสิบ แล้วก็ดิจี้ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ถือว่าเป็น deck ที่ทำ damage ต้นเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็สามารถปั่นป่วนคู่แข่งได้ด้วยการดิจี้ของ Beedrill นะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะ ก็คือ damage ที่ค่อนข้างต่ำเนาะ ถือว่าเล่นได้สนุกเลยนะฮะ สู้ได้เกือบทุก deck เลย ยกเว้นนะฮะ เจ้าลิซาดอนนั่นเอง บอกเลยว่าถ้าลิซาดอนพร้อมตีเมื่อไหร่นี่คือแพ้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะฮะ เพราะว่า deck นี้นะเราไม่ได้ใส่ cape มานะฮะ ยังไงเราโดนลิซาดอน one hit ทุกตัวอยู่แล้วนะฮะ โอเคคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนจะไปชม gameplay กันนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด deck และคลิปใหม่ๆนะครับผม โอเค ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปชม gameplay กันเลยฮับปรู โอเคฮะ เริ่มคนที่สอง เจอกับไฟ อุ้ยน่าจัว อืม อ้าวอ้าวอ้าว เหตุใดยายเมาส์หมุนนะฮะเมื่อกี้ มาเป็นชิงชาเมาส์หมุนเลย เฮ้อันนั้นม้าหมุน โอเค เจอกับน้อง น้องแมว เอาจริงน่ากลัวอยู่นะน้องแมวเนี่ย แล้วเขาจั่วยับเลยว่ะ โอเค ชึบ อ่า ผมใช้บอลก่อนเนาะ แล้วก็ research ต่อไปเลยฮะ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ รับโชค <coughs> เท่านั้นยังไม่พอ ผม collect ชื่อไปเลยนะฮะ อ่าฮะ เอลวีเดอร์ผมอยู่ไหนเนี่ย น้องนอน น้องนอนไม่รับผมอยู่ไหน โอเคเขาจั่วยับเลยว่ะเหลือเก้าใบ อือฮึ หวังว่าจะยังแปลงไม่ได้นะเธอเนี้ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเคสวยงาม ถ้าพี่ยังไม่แปลงผมก็สบายจุยโอเคมาแล้วน้องนอนไม่รับ น้องนอนไม่รับมาแล้ว ปึ๊บ อืม ผมก็ research ต่อเนาะ ใช่ไหม ใช่ research ต่อไปได้เลยครับ จุ๊บ จับโอเค ปิดจี้ให้น้อง Leafeon แล้วก็ ตีไอ้เจ้าแมวเหมียวตัวนั้น <coughs> ต้องดูว่าเขาจะเล่นตัวอะไรขึ้นมานะฮะอ่าฮะ เดินต่อไปผมสามารถใช้ Beedrill ขึ้นไปตีได้เลยเนาะ เพราะว่า Leafeon มันสามารถเสกจี้ให้ได้ โอเค น่าจัว อ่าผมคิดว่าผมน่าจะต้องเดี๋ยวนะท่าแรกมันตีเท่าไหร่นะสามสิบโดนห้าสิบใช่ไหมโอเค อ่าฮะ research ครับ ถ้าเขาไม่มีพวกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอ โอ้ยเจ็บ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  โอเคไม่เป็นไรยังไงเราจะหนีอยู่แล้ว มันเจ็บจี๊ดแรแคนดี แปลง Beedrill ขึ้นมานะฮะ จากนั้นใช้ท่า ส่งจี้ให้พี่ Beedrill มาเลยสองจี้แล้วก็ retreat ชื่อ แล้วก็ตีไปพร้อมกับดิจี้คูณ โอเค อย่างน้อยๆ ไอ้น้องแมวไฟมันก็ใช้ได้แค่ท่าแรกนะ โอ้โห แต่เขามีฮีนว่ะ แต่ก็ธรรมดาอยู่แล้วเนาะ อือฮึ หาย burn หาย burn โอเค สวยงาม อืม เหลือสี่ใบใช่ไหม โอเค ผมอิริกะฮิลไปก่อนนะฮะ สี่ใบแต่ผมต้องการอะไรอ่ะ ผมก็ไม่ได้มีใบไหนที่ต้องการเป็นพิเศษเนาะ ใช่ไหม เพราะงั้นผมยังไม่ แปลงร่างนิมเฟียไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ มาดูกันว่าเขาจะมีฮิลอีกหรือเปล่า มีสิทธิ์นะ เขาเหลือสองใบ อยากได้ Leafeon อีกใบหนึ่งอะ โอ้โห เอาเหามาเลยว่ะ น้องเหา โอเค ถ้าอย่างนี้ จี จี ฮะ เอ้ย น้องพึ่งเราหายจากอาการป่วยได้ตลอดเวลา เก่งมาก โอเค ตีไปเลย คอนเซเด สวยงาม เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอเคฮะ เริ่มคนที่สอง เจอกับไฟฟ้า โอเค ถ้าเรามี แก๊ง Beedrill อย่างนี้ได้อยู่นะ แต่ไฟฟ้าเขาจะตีผมตายใน turn เดียวปะเนี่ย โอเค ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้อยู่ <coughs> อ่าฮะ มี ไอ้เจ้านกเวนนะฮะ ถ้ามีเจ้านกเวนผมต้องมี อ่า Leafeon ร่างปกติเนาะ โอเค research ไปก่อน ชุบ ชับ มือแปลกๆ อืม turn นี้ถ้าเขา ramp ใช่ไหม ramp บอกติดจี้ โอเค ก็ต้องมี Leaf อ่ะ อือฮึ ชึบ อ่ะ เรา research ต่อไปนะฮะ จุ๊บ จับ เอ๊ะ อีบุยผมหายไปไหนหมดเนี่ย Where are you? อีบุย Where are you? โอเค ตีไปฮะ ถ้าอย่างนี้ ต้องดูว่าเขาจะมี Leaf หรือเปล่าเนาะ แต่เขาโอเค เขายอมตี turn หน้านะฮะ โอเค มาสักที อ่าฮะ หรือผมจะใช้ Collect ไปเลยดี ก็ได้นะ turn หน้าเขา อาจจะยังตีผมไม่ตายนะฮะ อือฮึ โอเค ได้อีบุยอีกตัว ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า อื้อหือ มีนกเวนถึงสองนะฮะ ไม่ใช่แค่หนึ่ง แต่มาถึงสอง ขอนิมเฟียก็ได้ ไซรัส ช่างงั้นหรือ อู้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า ลงอีบุยก่อนนะฮะ ลงอีบุยแปลงร่าง อ่า แล้วก็ Retreat เนาะ แล้วก็ไซรัสตีไปเลยฮะ โอเค ถ้าเขาไม่ติด เคปให้ โอริโคริโอนี่ผมก็ได้อยู่นะ ปอฮะ ได้อีบุยอีกตัวเนาะ โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ผมจะเอา ผมจะเอาสเปียร์ลงนะฮะ แล้วก็ ใช้น้องอีบุยตัวนี้ช่วยจั่ว คอลเลกชื่อ ยังอีก รีเสิร์ชเราใช้ไปสองแล้วเนาะ แต่ turn หน้าถ้าเราได้นิมเฟียขึ้นมือก็น่าจะ จี จี ได้เลยนะฮะ โอเคเขา research โอ้โห ใบแดงอันนี้เจ็บ จึ๊บ จับ โจะโอเค อย่างนี้น่าจะ จี จี ละ สวยงาม ตายซะเถอะไอ้เจ้านกเวน นี่แน่ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ โอเค สวยงามฮะ เริ่มคนที่สอง เจอต่อสู้ โอเค แหมแต่ถ้าต่อสู้นี่ก็น่ากลัวนะ โชคดีที่เรามีเซต Beedrill พร้อมนะฮะ จึ๊บ โอเค โปเกบอลขอ อีบุยนะ ห้ามเอา หนองหนอน โอเค สวยงาม รีเสิร์ชก็เช่นกัน เอาได้ทุกอย่างยกเว้นหนองหนอน จึ๊บ ชับ โอเค อีบุยมา ตีจิตติดจี้แล้วก็เรียกเพื่อน สรุปโดนทิ้งมือนะ อย่าชนะ โอ้โห ไอโอโน่ไม่ต่างกันกับทิ้งมือ อีปุย บอ อ่าฮะ ชรู น่าจัวแท้ โอเค งั้นนิมเฟียต้องช่วยผมแล้วล่ะ อ่า บอก่อนนะฮะ โอเค อืม นิมเฟีย please หยิบ Rare Candy ให้พี่ ได้ไหม จุ๊บ จับ สวยงาม แล้วก็แปลงร่างไปเลย อืม ร้อยห้าสิบ เขาน่าจะไม่มี เรดหรือเปล่า ไม่มีแหละ ใช่ไหม ใช่แหละ ผมฮิวไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไว้ใจไม่ได้ โอเค ตีไปเลยฮะ อือฮึ เขาเรียกกราดิออนขึ้นมาอีกตัวเนาะ ตีมาอย่างเจ็บ เอ่อ โอเค ผม รีเสิร์ช ไปก่อนฮะ ตีจิตติดจี้ ยังไม่แปลงเนาะ อยากเก็บ ออปชั่น ไว้ โอเค ตีไปเลยฮะ นี่แน่ อย่างน้อยสเปียร์ช่วยสลอ เอ้ย ช่วยชะลอ อ่า การติดจี้ของไทป์นูตัวหลังได้อยู่ โอเค ซิวารี่มา อ่าฮะ ตายคู่นะ โอเค ได้อยู่ นายทำได้ดีแล้ว สเปียร์ ไป อีบุ๋ย อืม แปลงตัวนี้ไปนะฮะ โอเค ตีไปก่อน น่าจะสบายๆแล้วหรือเปล่า ยังไงเทิร์นนี้เขาติดจี้ไม่ทันเนาะ อือฮึ โอ้โห ล็อกเก็ตกัน โอเค จี จี ให้อย่างนี้ มา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาตีไปเลย โอ้โห ยังจะอุตส่าห์ให้ติดพิษ โอเค สวยงามฮะ แต่เทิร์นนี้ต้องให้เลย Beedrill เนี่ย มา เริ่มคนแรกนะฮะ เด็กนี้เริ่มคนแรกไม่ค่อยดีฮะ แถมเจอไฟอีกต่างหากนะฮะ จะโดนก็ตีตุยก่อนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เป็นน้องเต่า อ่าฮะ โอเค ผม research ไปก่อนฮะ อันดับแรก จึ๊บ จับ เอ็นเทิร์นโดไป อ่าฮะ อย่าเพิ่งมีคากิได้เปล่า โอเค สวยงาม ถ้าเขายังไม่มีคากิ โอเค ผมจั่วไปก่อนเนาะ ขอวีเดล ชึบ ชับ ขอวีเดล you know หนองนอนอะหนองนอนไม่ลาบอะ โอเค สวยงาม เปิดเข้าไป อุเข้ามา โอเค end turn ไปฮะ ตอนนี้รอแค่ Rare Candy เนาะ ซึ่งถ้าเรามี Rare Candy เมื่อไหร่นี่เต่าน่าจะ เอ๋ ไม่เป็นไร แรแคนดี โอเค สวยงาม อื้อหือ มาคู่ บรรยากาศมาคู่ อันนั้นมาคู่ ถ้าเป็นแบบนี้ได้อยู่ โอเค เราติดจี้ให้ตัวเองก่อนเนาะ หนึ่งจึก ติดให้น้องตัวนี้นะฮะ แล้วก็ retreat จากนั้นก็ ให้หนองพึ่งนะฮะ ลุยเลย เต่านายน่ะเป็นหมันแล้ว นี่แน่ อ่าฮะ รีเสิร์ช ครับ เขาเล่นเต่ากับอะไรเนี่ย อ่าฮะ เต่าอีกตัว โอเค มีอีบุยอีกนะฮะ ปาเราไม่ต้องคิดเยอะ เราตีไปเลย อยากได้เอริกะสักใบฮะ โอ้โห ใบแดง ไม่เป็นไรฮะ ขอเอริกะเลยถ้าอย่างนี้ โอเค สวยงาม มาคู่เลยอะดิ น้องเอริกะเนี่ย จึ๊บ อ่ะ ไม่ต้องคิดเยอะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กลับมาก่อนพี่ <laughs> โอ้เกมสุดท้ายเจอคน เอ เอฟ เค โอเคมาแล้วขอโทษที่บอกว่าพี่ เอ เอฟ เค ฮะ พี่เขาอาจจะกลับไปตอบไลน์แฟนอยู่ก็ได้ อือฮึ น้องลิง น้องลิงตีร้อยหกสิบ แรงอยู่นะน้องลิงเนี่ย ร้อยหกสิบนี่แรงอยู่นะ อืม โอเค ผมเอา ผมถอยดีกว่าเนาะ ตีไปเลยฮะ ผมไม่ฮิลด้วยนะ เพราะว่าถ้าโดน ยิงตีอ่ะ ยังไง Beedrill มันก็ตายอยู่ดี อือฮึ มาแล้ว โอเค เอาล่ะ อีเจล อ๋อ โอเค ฮิวไปก็ได้ เกิดเจออะไรแปลกๆนะฮะ ตีไป อุ๊ ต้องดูว่า turn นี้เขาจะทำอะไรได้นะฮะ โอเค อย่างนี้น่าจะ จี จี แต่ขอแปลงร่างไว้ก่อนนะฮะ เผื่อ มีเหตุฉุกเฉิน อ่ะ ถ้าเอาตัวนี้มายังไง ลิงมันวันฮิตไม่ตายอยู่แล้วเนาะ นี่นะ Research โอเค อือฮึ เดี๋ยวผมอุตส่าห์ชมพี่ว่าพี่ไม่ เอ เอฟ เค โอเค ในที่สุดก็ได้ตีเขานะฮะ แม่ เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับระบบแรงค์มาอย่างช้านานนะฮะ กับการ เอ เอฟ เค เนี่ย น่าจะมีระบบ report ให้นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ deck Beedrill เนาะที่มีน้อง Leafeon แล้วก็ นิมเฟียนะฮะเข้ามาช่วยเหลือ ก็ถือว่าเล่นได้เพลินๆเนาะ flow ขึ้นในระดับหนึ่งเลยแล้วกัน แต่ว่าถ้าเรื่องความเป็น top tier meta ก็อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ แต่ว่าไต่ rank ได้สนุกเลยทีเดียวยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ และก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง HokkBro ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปและ deck ใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ